ก็เพราะอีข่าวกับผู้ชายนี่แหละ
อ่ะ
อีข่าวนั่นข่าวนี่แหละ ผู้ใหญ่ทางช่องเขาก็เลยไม่ค่อยปลื้ม เพราะนางเอกก็ต้องเป็นนางเอกนางเอกบริสุทธิ์เป็นผ้าสีขาวลอยมาจากสวรรค์เหมือนดอกมะลิที่เพิ่งเด็ดมาตอนเช้ายังไม่โดนมาลงแมลงตอมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่หนูมันเออเหมือนผ้าลายดอกอะค่ะ
ก็ เออผ้าถูกเหยียบแล้ววางไว้
ไม่เอาอย่าคิดอย่างนั้นสิคะ
คือเอ่อ
อืม
ยอมรับว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงจากข่าวเยอะมากกว่าผลืงาน
อ ม ค่ะ
ด้วยความที่เราเป็นคนตรง คนมาสัมภาษณ์จะได้เนื้อไม่มีน้ำแน่ๆเพราะฉะนั้นเรื่องเรื่องของข่าวเรื่องของสื่อเนี่ยเขาก็จะมาแบบมาตั้งใจที่จะมาอ่านที่จะมาอะไรมากกว่าการตั้งใจจะไปดูละครของโม
ครับผม อื
เพราะรู้สึกว่าตรงนี้มันแซ่บมันสนุกมันมัน
ม เวลานักข่าวมาก็ไม่อยากจะมาเขียนเรื่องละคร
ใช่ ใช
ไม่อยาก่มาเขียนว่าบทนี้เป็นยังไงคะเล่นเหนื่อยไหมคะต้องเล่นอย่างนั้นอย่างนี้เขามาถามตกล่งเออเรื่องผู้ชายคนนี้ยังไงเอ
ค่ะ ใช่อ้าวไม่มีใคร ใช อ้าวถูก
อ
ยอมรับว่าในสายตาคนเนี่ยเป็นแบบนั้น
โอ้ใช่ นักข่าวสมัยนี้บางบางบางฉบับหรือบางบางค่ายเนี่ยเขาก็นิยมเต้าข่าวแบบทางลบ
อ่า อ่าใช่
เพื่อจะให้คนนั้นดังอะไรอย่างเงี้ยนะคะเออใช่ไหมคะ
โดยส่วนใหญ่โดยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงนี้ยอมรับเลยว่าภาพโมเป็นอย่างนั้นในสายตาคนอื่น
สรุปแล้วก็
แต่ว่า
ผู้ใหญ่ไม่ปลื้มจริงๆใช่ไหมคะ
ผู้ใหญ่เนี่ยไม่แคร์ข่าวอะไรพวกนี้ถ้าเราไม่ได้ไปทำผิดกฎหมายหรือว่าไปก่อเรื่องที่มันร้ายแรงเวลาโมมีอะไรมีเรื่องอะไรปรึกษาทางช่องตลอดทางช่องก็จะบอกว่ามันควรจะเป็นยังไงไอ้นั่นไอ้นี่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะให้คำปรึกษาตลอดเวลาส่วนยุคสมัยนี้อะค่ะมันไม่มีและไอ้นักแสดงนางเอกที่ถูกทำร้ายน่าสงสารมันเป็นยุคของนางเอกสู้คน
อ๋อค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อเข้าใจค่ะ อ
มันก็เลยกลายเป็นเรื่องโชคดีของโม
ื ม โอเคค่ะ อาจารย์ยิ่งศักดิ์ชอบคำว่านางเอกสู้คนมากเลย แต่อาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็คงต้องถามต่ออีกนะคะ
ค่ะ
เออไม่น้อยใจหรอกคะที่มีคนเขาบอกว่าดังเพราะข่าวไม่ได้ดังเพราะผลงาน จริงๆเธอก็เป็นคนเก่งนะเธอเล่นบทอะไรเธอก็ตีบทแตกอะ
เอ่อ เรายังในในส่วนที่จะไปน้อยใจเนี่ยด้วยความที่โมเข้าใจว่าภาพจริงมันเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นเราจะไม่น้อยใจสิ่งที่โชคดีคือโมจะมีกำลังใจจากคำว่าถึงเธอจะเป็นข่าวแต่ในด้านละครเธอไม่เคยตก
ค่ะ อืม อ่า
ในขณะที่บางคนเนี่ยเป็นข่าวเอาเป็นข่าวเอาแต่แสดงแบบเดิมๆแสดงแบบเนี้ยเท่ากันทุกเรื่องเล่นกี่เรื่องก็หน้าเดียวตีบทไม่ได้
อืม
แต่โมเป็นคนที่รักอาชีพนี้โมก็เล่นให้มันต่างเล่นให้มันเห็นกันไปเลยว่าฉันก็เป็นมืออาชีพ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์จะถามนิดหนึ่งนะคะแบบชาวบ้านชาวบ้านทั่วไปเนี่ยเขาเดินมาเลยเขาก็พูดกันนะพอเอ่ยชื่อแตงโมแตงโมว้ายเบื่อจังเลยมีแต่ข่าวผู้ชายทั้งนั้นน่ะใช้ผู้ชายเปลืองจะตายไปแม่นางเอกคนเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยโมจะคิดยังไงคะอันนี้ขอประทานโทษถ้าน้องไม่ชอบแต่น้องต้องเข้าใจนะคะว่าเวลาคนที่เขาแบบคุยคุยเออเขาอ่านหนังสือแบบข้างถนน
ค่ะ คนอ่านข่าวเขาก็คิดอย่างนี้ หนูยังรู้ตัวเลยว่า
หนังสือข้างถนนสิบยี่สิบอะค่ะ
ฉันอ่านข่าวตัวเองเนี่ยมีแต่ข่าวผู้ชายมีแต่ข่าวผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ หนูแบบ
ถ้าถ้างั้นขออนุญาต ขออนุญาตพูดกันเลยนะคะว่า
อุยตายยินดีค่ะน้องค่ะยินดีค่ะมอบมอบเวลานี้ให้เลยนะคะ
ผู้ชายคนไหนก็ตามที่มีความรู้สึกว่าจะไม่ได้มาปกป้องฉันไม่มีความรับผิดชอบหรือไม่ตั้งใจจะมาหวังผลประโยชน์ไม่ได้คิดว่าเกิดเรื่องแล้วฉันจะเดือดร้อนกรุณาอย่ามายุ่งกับหนู
อื
หนูขอพูดเลยตรงๆเลยเพราะว่าหนูเหนื่อยที่จะต้องมานั่งปกป้องใครแล้ว
ม อะค่ะแต่หนูก็อย่าลืมนะคะว่าหนูก็ต้องเป็นคนที่จะต้องเริ่มคบหนูเป็นคนมีเพื่อนหนูมีมิตรง่ายเพราะฉะนั้นผู้ชายที่เดินเข้ามาเดินเข้ามาเดินเข้ามาหนูก็ไม่มีสิทธิ์รู้ว่าเขาเป็นยังไงจนกว่าจะคบไปแล้วนิดนึง
เอาง่ายๆ เอาง่ายๆ
พอคบไปเสร็จก็เป็นข่าวไปเรียบร้อยแล้ว
เอาเออโดยส่วนใหญ่เนี่ยหนูจะตั้งกำแพงไว้เลยกำแพงหนูสูงมาก
ค่ะ
อย่าอย่า อย่าแถอ่ะ มันจะมีประเภทนี้ค่ะยิ่งยิ่งเรายิ่งแข็งเขายิ่งอยากจะพิชิต
อืม เออแล้วเขาจะเอาไปมองหนูไหมคะในทางลบว่าเออโมหยิ่งเกินไปกับเรื่องอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
ศักดิ์ศรีมันค้ำหัวค่ะ
ดูคลิปไปเมื่อกี้นี้แล้วคุณผู้ชมสนุกใช่ไหมครับถ้าคุณผู้ชมอยากติดตามความสนุกของรายการคนดังนั่งเคลียร์แบบไม่มีพลาดง่ายๆครับแค่คลิกปุ่ม subscribe ตรงนี้เองนะครับข้างล่างนี้ไงรับรองความแซ่บแบบอัปเดตจะส่งถึงบ้านคุณทันทีรวมทั้งคอนเทนต์ต่างๆของช่อง starmax ด้วยกดเลยครับกดกดสิเร็วกด